วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องพลังงานผู้ชายนะครับ แล้วก็เสริมเรื่องพลังงานผู้หญิงนิดนึง แล้วที่สำคัญเลยที่ผมอยากจะให้คุณค่ากับทุกๆคนในวันนี้เลยคือ วิธีที่ผมใช้ค้นหาเป้าหมายสูงสุดในชีวิตตัวเอง ก่อนที่ผมจะพูดถึงวิธีการค้นหาเป้าหมายสูงสุดในชีวิตตัวเอง ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าเป้าหมายเนี้ย หรือการที่เรารู้เป้าหมายสูงสุดในชีวิตตัวเอง มันลิงก์ยังไงเข้ากับพลังงานธรรมชาติของเรา ทีนี้ในโลกนี้ ทุกอย่างมีสองด้าน มีสูง มีต่ำ มีซ้าย มีขวา มีร้อน มีหนาว มีขาว มีดำ มีพลังงานผู้ชายก็มีพลังงานผู้หญิง นี่คือพลังงานธรรมชาติในตัว หรือนี่คือกฎของธรรมชาติเขาเรียกว่ากฎ the law of polarity กฎของการตรงข้าม ทีนี้ มันเกี่ยวอะไรกับตัวเรา ทีนี้ในตัวเรามีทั้งพลังงานผู้ชายและพลังงานผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม แต่ว่าจะมีพลังงานหนึ่งที่ว่าเด่นและนำชีวิตของเรา ทีนี้การที่เรารู้พลังงานธรรมชาติสามารถช่วยเราได้อย่างไง มีลูกเสือตัวหนึ่งที่หลงจากฝูง แล้วหาฝูงตัวเองไม่เจอจนหลง พอฝูงแกะเห็นลูกเสือตัวนี้ ก็เก็บลูกเสือมาเลี้ยง แล้วยิ่งลูกเสือโตขึ้นไป ลูกเสือก็จะใช้ชีวิตเหมือนแกะ เดินเหมือนแกะ กินเหมือนแกะทำทุกอย่างเหมือนแกะ จนลูกเสือตัวเนี้ยกลายเป็นแกะ แล้ววันหนึ่งพอลูกเสือตัวนี้ เห็นฝูงเสือ ก็เข้าไปหา แล้วฝูงเสือก็ถามว่ามึงทำอะไร ลูกเสือก็บอกว่าอยู่กับฝูงอยู่ เสือตัวผู้ใหญ่ก็ตบ หัวลูกเสือตัวนี้แล้วก็บอกว่า มึงทำอะไร มึงเป็นเสือ ลูกเสือก็ไม่เข้าใจ จนเสือผู้ใหญ่ตัวเนี้ยฆ่าแกะมาแล้วให้ลูกเสือตัวเนี้ยกินเนื้อแกะ แล้วพอลูกเสือตัวเนี้ยกินเนื้อแกะ ลูกเสือก็คำรามออกมา แล้วก็เหมือนสัมผัสถึงธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง ทีนี้สิ่งเกิดขึ้นคือเราไม่ได้ใช้ชีวิตในธรรมชาติที่แท้จริงของเรา แล้วผลกระทบจากสิ่งนั้นเลยคือ อย่างแรกเราไม่สามารถมีความสุขได้อย่างเต็มที่ เราอาจจะรู้สึกขัดขัด เหมือนใส่เสื้อผ้าที่คับเกินไป ถ้าพูดถึงในแง่ของความสัมพันธ์เลยคือ เป็นความสัมพันธ์ที่ผมพูดได้เลย ถ้าสมมติเราไม่ได้อยู่ในธรรมชาติของตัวเอง คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม ทีนี้ในความสัมพันธ์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นทอมกับดี้หรือคู่เกย์หรือจะเป็นชายกับหญิงแท้ก็ตาม ต้องมีคนหนึ่งที่พลังงานผู้ชายนำและมีอีกฝ่ายหนึ่งที่พลังงานผู้หญิงนำเพื่อให้เกิดแรงดึงดูด เพราะว่าถ้าสมมุติเป็นแม่เหล็กสองขั้ว แล้ว ขั้วทั้งสองอันเหมือนกัน จะเกิดอะไรขึ้น มันก็ จะ ไม่ดึงดูดกัน ใช่ไหมครับ ทีนี้ธรรมชาติของผู้ชายผู้หญิงคืออะไร ธรรมชาติของผู้ชายอย่างแรกเลยคือจะนิ่งหนักแน่นเหมือนภูเขา ความหนักแน่นนี้คือความหนักแน่นในความต้องการตัวเองในเป้าหมายแล้วก็ในทางอารมณ์ ยกตัวอย่างถ้าสมมุติเจอสภาวะกดดัน ผู้ชายที่มีพลังงานลูกผู้ชายสูงก็จะอารมณ์นิ่ง ไม่ถูกสภาวะกดดัน เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองให้เป็นคนอารมณ์ร้อน หรือว่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอารมณ์เศร้าหรือโกรธผ่านสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับพลังงานผู้หญิงคืออะไร พลังงานผู้หญิงคือการเปลี่ยนแปลง เหมือนมหาสมุทรอากาศเปลี่ยนตลอด บางครั้งสงบ บางครั้งมีพายุ ยกตัวอย่างทำไมผู้หญิงถึงชอบเปลี่ยนอาหารที่กินหรือเสื้อผ้าที่ใส่ เพราะการที่ผู้หญิงได้เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใส่ ทำให้ผู้หญิงเขาเรียกว่าดื่มพลังงานผู้หญิงแล้วรู้สึก fulfill รู้สึกเติมเต็มได้อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่เป็น แล้วก็ทีนี้ทำไมถึงต้องเป็นขั้วบวกขั้วลบ เป็นเพราะว่าพอเรามีขั้วบวกและขั้วลบ พอพลังงานผู้ชายเจอพลังงานผู้หญิงสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีแรงดึงดูด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า spark เวลาที่ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในธรรมชาติของตัวเองแล้วอยู่ด้วยกัน มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงดึงดูดทางเพศ แล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันจะมีแรงดึงดูดในความสัมพันธ์อะแล้วความสัมพันธ์เราจะเหมือนจอยด้วยกัน แทนที่มันจะแย้งใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างถ้าสมมุติผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้หนักแน่นในตัวเอง แล้วก็ผู้หญิงเป็นประจำเดือน ผู้หญิงอาจจะหงุดหงิดง่าย แล้วก็เหวี่ยงผู้ชาย แล้วผู้ชายที่ไม่มีพลังงานผู้ชายก็จะ นอยง่ายก็จะเศร้า บางคนก็จะโกรธ ก็คืออารมณ์ไม่ได้หนักแน่นเหมือนภูเขา ก็ถูกพายุของผู้หญิงซัดเข้ามาพอผู้หญิงอยู่กับผู้ชายที่ถูกพายุซัดได้ง่าย เขาก็จะไม่รู้สึกแรงดึงดูดกับผู้ชายคนนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์หลายคนนะครับ ตัวอย่างธรรมชาติอย่างหนึ่งของผู้ชายผู้หญิงเลยคือ ผู้ชายเวลาทำอะไรจะทำให้สุด มีเป้าหมายอะไรก็จะทำให้เสร็จนะครับ ในทางกลับกันผู้หญิงจะอยู่กับสิ่งที่ทำแล้วอยู่แล้วก็ enjoy เรื่อยๆ ถ้าสมมติผู้หญิงทำงานแล้วก็สนุกกับมัน ผู้หญิงจะไม่ได้โฟกัสว่าอยากจะทำให้เสร็จ นี่คือผู้หญิงที่มีพลังงานผู้หญิงสูง ผู้หญิงจะโฟกัสที่ enjoyment คือสนุก ก็คือจะสนุกกับมันอยู่แล้ว enjoy แล้วเพื่อเห็นภาพเลยคือ เวลาผู้ชายมีเซ็กธรรมชาติของผู้ชายโดยที่ร่างกายที่เราเป็นเลยอะ คือทำให้เสร็จ ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันผู้หญิงเวลามีเซ็กส์ จะชอบอยู่กับการมีเซ็กซ์เรื่อยๆถ้ามันดี <laughs> ถ้ามันดีนะครับและนี่คือธรรมชาติที่ถูกสะท้อนผ่านร่างกายจริงๆแล้วการที่เราสามารถเข้าใจธรรมชาติของตัวเองอย่างแรกเลยคือจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตบนสิ่งที่เราเป็นจริงๆ เป็นเสือก็ใช้แบบเสือเป็นแกะก็ใช้แบบแกะ ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าสมมุติในความสัมพันธ์ก็จะทำให้ผู้หญิงกับผู้ชายมีความสัมพันธ์ที่เติมเต็มมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ทีนี้แกนของพลังงานผู้ชายกับแกนของพลังงานผู้หญิงคืออะไร เหมือนที่ผมบอกพลังงานผู้ชายคือความนิ่งใช่ไหมครับ ความหนักแน่น เหมือนต้นไม้ที่รากยึดเข้าไปในพื้น ยิ่งรากฝังลงไปลึกเท่าไหร่อ่ะ ฐานของต้นไม้นั้นก็จะยิ่งแน่น ฐานของพลังงานผู้ชายเลยคือเป้าหมายระดับจิตวิญญาณ หรือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต ที่ผมเรียกว่า purpose นี่คือฐานของพลังงานผู้ชาย แล้วฐานของพลังงานผู้หญิงเลยคือ love love ของผู้หญิงหมายถึงว่าอยากจะได้ความรักแล้วก็ให้ความรัก นี่คือแก่นของพลังงานผู้ชายกับผู้หญิงเลย การที่เราเป็นผู้ชายแล้วยึด purpose เป็นหลักจะทำให้เราอารมณ์นิ่งยังไง ยกตัวอย่างสมัยผมทำงานขาย ผมรู้ว่าผมต้องถึงยอดให้ได้ เพราะว่า ถ้าผมถึงยอดมันจะฝึกทักษะการขายของผม แล้วก็จะทำให้ผม สามารถช่วยเหลือคนได้เวลาผม success นี่คือ purpose ของผมตอนทำงานขาย ทีนี้เวลาเจอสภาวะกดดัน เช่น ไม่ถึงยอดหรือว่าลูกค้าปฏิเสธ หรือว่าสภาวะกดดันของเจ้านายด่าอะไรเงี้ย ผมรู้ว่าเพื่อ purpose ของผม ผมไม่สามารถโกรธ ผมไม่สามารถเศร้า ผมไม่สามารถหน่อยได้ ผมเลยกลับมาจูนตัวเองนิ่ง ผลลัพธ์คือสภาวะอารมณ์ผมมั่นคง แล้วก็หนักแน่นใน purpose ของเรา purpose คือรากของต้นไม้ purpose คือรากของพลังงานลูกผู้ชาย ถ้าเรายึด purpose เป็นหลัก เราจะรู้ว่าเราต้องเป็นคนอย่างไร เพื่อให้ได้ purpose ของเรา นี่คือรากของต้นไม้ ทีนี้ ที่ทำให้ต้นไม้หนักแน่น คือรากมันฝังลึก รากมันแน่น ใช่ไหมครับ และสิ่งที่ทำให้ผู้ชายหนักแน่นทางอารมณ์เลยคือ purpose purpose ถ้าเรายึด purpose เป็นหลัก เราจะรู้ว่าเราต้องเป็นคนยังไง แล้วก็มีอารมณ์อย่างไรเพื่อ purpose ของเรา เพราะฉะนั้น สิ่งที่ซ้อน purpose คือ พอเราใช้ชีวิตยึดกับ purpose emotion เรา ก็จะนิ่ง ไม่ได้นิ่งตลอดหรอก มันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันจะเกิดสภาวะที่แบบ เราไม่สามารถถูกสะทกสะท้านได้อะเพราะว่า สภาวะอารมณ์เรายึดกับ purpose เราแน่นมาก ๆ ทีนี้ เพราะว่าเราเป็นผู้ชายเราจะมีแหล่งพลังงานอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนอันดับหนึ่งของผู้ชายเลยก็ว่าได้ คือ sex นะครับ เซ็กส์สำหรับผู้ชายคือพลังงานผมบอกเลย การที่เราไม่สามารถควบคุมความต้องการทางเพศตัวเองอ่ะ จะตกให้เราเป็นเหยื่อสูงสุดของธรรมชาติตัวเองเลยก็ว่าได้ ยกตัวอย่างสำหรับผู้ชายบางคน purpose เป้าหมายสูงสุดในชีวิตเลยคือ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากเป็นแบบอย่างในสังคม อยากจะถ่ายทอดความรักให้เป็นแบบอย่างกับลูกหลาน แล้วอยู่ดีความต้องการเซ็กส์เข้ามา แล้ว เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมความต้องการทางเพศตัวเองได้ อาจจะไปมีชู้ อาจจะไปมีกิ๊ก แล้วพอเราไม่สามารถควบคุมความต้องการตัวเองได้ ความต้องการทางเพศตัวเองอะฆ่า purpose ของเรา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนหลายคน นี่คือทำไมในโลกนี้มีสงครามเพื่อชิงผู้หญิงกัน มีใครเคยดูหนังทรอยไหมทรอยที่แบรดพิตต์เล่นอะต้นตอของสงครามคืออะไร คือฝ่ายหนึ่งอะ ไปแย่งเมียอีกฝ่ายหนึ่งมา จนฝ่ายที่ถูกแย่งเมีย เขาอยากจะแก้แค้น แล้วทั้งสองฝ่ายสู้รบฆ่าฟันกัน แค่เพื่อแย่งผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมากๆ ใช่ป่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งคือไทเกอร์วูดส์ ไทเกอร์วูดส์ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แกเป็นผู้ชายที่มีระดับจิตสูงมากๆอะ แต่ช่วงหลังแกเกิดอะไรขึ้น แกไม่สามารถควบคุมความต้องการทางเพศตัวเองได้ จนแกฆ่า purpose ตัวเอง ฆ่าอาชีพกอล์ฟของแกเพราะว่าแกไปมีชู้รอบกับคนแบบรอบอเมริกา ฆ่า purpose ตัวเอง ฆ่าครอบครัวตัวเอง เพราะแกไม่สามารถควบคุมพลังงานทางเพศตัวเองได้ ทีนี้ คำว่าควบคุมคืออะไรจำได้ไหมธรรมชาติของผู้ชายคืออะไร คือเราต้องทำอะไรบางอย่างให้สุด การควบคุมพลังงานเซ็กส์คือการที่เราใช้พลังงานเซ็กส์ เพื่อส่งเสริม purpose เราให้สุด ยกตัวอย่าง ผมไปเล่นฟิตเนสแล้ว มีผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งเล่นฟิตเนสอยู่ข้างๆผม ถ้าสมมุติเราไม่สามารถควบคุมพลังงานเซ็กส์ได้เราก็อาจจะไปคิดแบบบ้ากามก็แบบไปนู่นนี่ไปหื่นใส่ผู้หญิงใช่ป่ะแต่เพราะผมสามารถใช้พลังงานนี้ในทางที่ส่งเสริมผมได้ ผมยก weight เพื่อที่จะ มีสุขภาพที่ดี แล้วผู้หญิงคนนี้ อยู่ข้างผมแล้วหุ่นดีมากๆ ผมก็เฮ้ยมีแรงฮึดยก weight ต่อ ใช่ป่ะได้อีกเซตหนึ่งได้อีก2เซตนี่คือตัวอย่างการใช้พลังงานทางเพศให้สุด คือเราใช้พลังงานเพื่อส่งเสริม purpose ของเรา นะครับทีนี้ข้อแตกต่างระหว่าง purpose กับ เป้าหมายปกติคืออะไร ผมจะพูดอย่างนี้ ถ้าสมมติเป้าหมายปกติแล้วเราเห็นกล่องของขวัญอันนึงเฮ้ยเป้าหมายนี้มันดูสวยว่ะ สุดยอดเลยว่ะ พอแกะของขวัญกล่องนั้นเข้ามา เฮ้ยเป็นของขวัญที่ว่างเปล่า นี่คือความแตกต่างระหว่างเป้าหมายกับ purpose purpose คือเป้าหมายสูงที่สุดในชีวิตตัวเอง แล้วบางครั้งเราอาจจะพูดว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตตัวเองคือเป็นลูกที่ดี หรือว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตตัวเองคืออยากสร้างมรดกให้กับชาติ หรือเป้าหมายชีวิตตัวเองอาจจะแค่เป็นอยากจะร่ำรวยก็ได้อะ แต่พอเราแกะกล่องนั้นออกมา เราจะเจอเหตุผลหลากหลาย ที่ส่งเสริมเป้าหมายนั้น มันจะไม่ใช่เป้าหมายที่ว่างเปล่า แล้วถ้าสมมุติบางคนพัฒนาตัวเองก็จะบอกว่าต้องบอกตอบว่าทำไม ผมบอกเลยครับ ถ้าสมมติตอบว่าทำไมแค่ไหนอ่ะผมบอกเลย บางคนนี่ยังลงลึกไม่พอ บางคนยังถือกล่องของขวัญที่ว่างเปล่าอยู่ เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนัก มันเลยไม่ได้หนักแน่นในตัวเอง มันเลยไม่หนักแน่นจนเราสามารถ ทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงได้ ทีนี้วิธีค้นหา purpose คืออะไร ก่อนที่ผมจะพูดวิธีค้นหานะครับ ผมอยากจะบอกเลย purpose นี้ ต้องมาจากตัวเรา ต้องไม่ใช่สิ่งที่สังคมปลูกฝังในหัวเรา ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่อยากให้เราทำ ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกผิดถ้าเราไม่ได้ทำ มันต้องเป็นสิ่งที่ออกมาจากตัวตนเรา 100% นะครับ ถ้าสมมติผมบอกว่าเป้าหมายสูงสุดคุณคืออะไร แล้วคุณตอบว่าอยากดูแลพ่อแม่ แต่มันมาจากความรู้สึกที่ว่ารู้สึกผิดอะถ้าไม่ได้ดูแลหรือรู้สึกว่าแบบเฮ้ย พ่อแม่อยากให้ดูแลเลยต้องดูแล กับอีกอันหนึ่งคืออยากดูแลเพราะว่า อยากดูแลจากใจจริงๆ มันต่างกันนะเว้ย มันต่างกันลิบลับเลยนะ อันนึงคือมาจากเสียงภายนอกแล้วเราก็ทำไม่ใช่ purpose ตัวเอง แต่ถ้าสมมติตอบจากใจจริงๆว่านี่คือ purpose ของเรา แล้วเราอยากดูแลพ่อแม่จริงๆ นี่คือ purpose ของเราจากใจใช่ไหมมันต่างกันนะ ทีนี้วิธีต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีที่สามารถช่วยหลายคนค้นหา purpose ตัวเองได้ บอกนิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เจอผ่านการทำวิธีการนี้ แต่ว่าผมเชื่อว่าเราจะเห็นเส้นทางที่ชัดขึ้นในระดับหนึ่ง สำหรับคนที่ลงคอร์สพลังงานลูกผู้ชายนะครับ ผมบอกเลยคืออย่าเพิ่งทำแบบฝึกหัดนี้ เพราะว่าในคอร์สจะลงลึกกันมากกว่านี้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ลงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าจะได้คุณค่าในระดับหนึงเลยจากแบบฝึกหัดนี้ โอเค ทีนี้เหมือนที่ผมบอก purpose คือเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราที่มีน้ำหนัก แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะออกไปหา มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะหานอกตัวเอง มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะไปฟังนักพูดคนนี้แล้วโอ๊ยเป้าหมายคนนั้นดีแล้วเราชอบ มันเหมือนผลไม้ลูกหนึ่งอะ แล้ว purpose คือการปลอกเปลือก และเห็น สิ่งที่ทำให้ผลไม้นี้เติบโตคือเมล็ดข้างใน ใช่ไหมมันคือการให้เรามองเข้าไปในตัวเองและหาเหตุผลจริงๆว่า สิ่งที่เราต้องการมันคืออะไรโอเคก่อนที่ผมจะทำกระบวนการนี้นะครับผมอยากให้ทุกคน list ออกมาเลยนี่คือแบบฝึกหัดเลยนะคือ ตอบคำถามผมเลยว่า ฉันต้องการอะไรในชีวิตเขียนตอบออกมาเลย10อย่างแล้วเวลาเขียนคำตอบเนี้ย ไม่ต้องคิด หลายคนจะคิดอย่างนี้ก็ดีนู่นนี่ก็ดี เฮ้ยสิ่งนี้ก็ดีนะถ้าได้สิ่งนี้สิ่งนี้ก็จะเป็นจริง ไม่ใช้ความคิด ไม่ใช้ความคิดความคิดมันมาจากกรอบภายนอกใช่ไหมครับมันมาจากเหตุและผล สิ่งที่ผมต้องการคือคำตอบที่ออกมาจากใจ list ออกมาเลยฉันต้องการอะไรในชีวิต list ออกมาหลายๆอย่างเลย ขั้นต่ำแบบ 9-10 อย่าง ทีนี้หลังจากเรา list เสร็จ10 อย่าง ให้ใช้ความรู้สึกนะไม่ใช้เหตุและผล ตัด เหลือแค่3อย่าง เอาเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด อย่าใช้เหตุและผล ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับหลังจากเราคัดแล้ว3อย่าง ให้ตัด2อันและให้เหลืออีก1ให้เหลืออีก1นะครับ สมมุติเรากำลังตั้งสมมุติฐานอยู่นะอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่า ถ้าทำกระบวนการนี้แล้วเราจะได้ purpose เราในระดับหนึ่งอาจจะไม่ชัด นะครับแต่ว่าเราจะได้สิ่งที่เราคิดว่าเราต้องการในชีวิตทีนี้เพื่อ make sure เราจะปลอกเปลือกแล้วก็หาเมล็ด part แรกของ purpose เลยคือ past คือประสบการณ์ในอดีต ทีนี้ ให้ถามและตอบตัวเองต่อว่า ฉันมีประสบการณ์ในอดีตอะไร ที่ทำให้ฉันอยาก ได้สิ่งนี้ หรือว่าฉันมีประสบการณ์ในอดีตอะไรที่ ทำให้ฉันต้องได้สิ่งนี้นะครับยกตัวอย่างของผม purpose ของผมเลยคือผมอยากช่วยคนผมอยากให้คุณค่ากับคนผมอยากเปลี่ยนชีวิตคน เพราะว่าประสบการณ์ในอดีตของผม ช่วงที่ผมตกต่ำที่สุดในชีวิต มีคนยื่นมือมาช่วยและให้ผมความรักและก็ความเข้าใจ แล้วเหตุการณ์ในอดีตอันนั้นเปลี่ยนชีวิตผม เมล็ดเราอะมีในตัวแล้วที่เกิดจากเหตุการณ์ในอดีตเราแค่ต้องรู้ว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไร เขียนออกมาเลยเหมือนกันนะครับใช้ความรู้สึกไม่ต้องใช้ความคิดนะครับทีนี้ ต่อไปคือ ที่ต่อไปเลยคือ vision vision คือมุมมองกับอนาคตหรือคือ ภาพในอนาคตพอสิ่งนี้เป็นจริงเราอยากให้มันสร้างผลกระทบอะไรกับอนาคตของเรายกตัวอย่างผมอยากช่วยเหลือคนแล้วถ้าผมว่า ผมอยากช่วยคนอย่างไรในอนาคต มันจะมีกลิ่นว่าเฮ้ยผมอยากเป็นนักพูดผมอยากจะทำธุรกิจอะไรที่ inspire คนผมอยากทำให้ชีวิตคนรอบตัวผม ดีขึ้นแล้วให้เขียนว่าอย่างไรอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นจนเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้ อาจจะเป็น เรามีความรวยแล้วจนเราสามารถมีความรู้เรื่องเงินอะจนสามารถสอนผู้อื่นให้รวยตามได้ ใช่ไหมนี่คือของผมนะครับสมมุติแต่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนี่คือ vision คืออนาคตทีนี้อีกอันหนึ่งเลยคือ influence คือ แรงบันดาลใจหรืออะไรบางอย่างที่แตะใจเราและเป็นแรงบันดาลใจให้เราอะสำหรับ part นี้ปกติแล้วผมจะให้หาเป็นคน นะครับแต่จริงๆจะใช้เป็นหนังหรือเพลงหรืออะไรก็ได้แต่ว่าเหตุผลที่ผมให้ใช้เป็นคนเป็นเพราะว่า เราชื่นชมคนคนไหนอะ จริงๆแล้วลึกๆอะเป็นเพราะว่าเราอยากจะมีคุณสมบัติคนคนนั้นในตัวเอง ใช่ไหมทีนี้ให้เขียนเลยว่าให้เขียนถึงไอดอลตัวเองอะเราปลื้มหรือประทับใจใคร list ออกมาเลย list ออกมาเยอะๆเลย อาจจะ3 ถึง 5 คนหรือ10คนเลยก็ดีนะครับทีนี้ ให้ตัดเหลือแค่3คน1 ถึง 3คนแล้วก็ถามแล้วก็ตอบตัวเองว่า เราชอบ หรือชื่นชอบคุณสมบัติอะไรของคนคนนี้ตอบออกมาเลย ของผมเลยครับคนหนึ่งเลยคือวิลสมิธสิ่งที่ผมชื่นชอบเขามากๆเลยคือ เขาเป็นคนที่ใช้อำนาจของเขาอะเขาเป็นดาราสูงที่สุดคนหนึ่งในฮอลลีวูดและเขาใช้อำนาจเขาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจกับคนอื่น วิลสมิธจะรับบทหนังที่สามารถสื่อถึงอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะมอบให้กับโลก เขาเลยรับเล่นหนังที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคน ใช่ไหมแล้วผมคิดเฮ้ยผมอยากได้คุณสมบัติอย่างนั้นในตัวนะครับให้ list ออกมาแล้วก็เขียนคุณสมบัติของคนคนนั้นที่เราต้องการในตัวเอง มันจะชัดมากขึ้นนะครับ ทีนี้ part สุดท้ายเลยคือ trigger trigger ในที่นี้คือเป็นเหมือนตัวกระตุ้น ให้ถามตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ให้เป็นจริง หรือถ้าสมมุติมันไม่เป็นจริง มันจะส่งผลกับชีวิตเรา ให้เขียนตอบออกมาเลย ถ้าสมมุติคำตอบ มันครึ่งครึ่งกลางๆ เราจะรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ purpose ของเรา แต่ถ้าสมมติ trigger คือเฮ้ยกูต้องได้เฮ้ยถ้าไม่ได้นี่ไม่โอเคกับชีวิต มันเป็นกลิ่นอะไรบางอย่างที่บอกว่าเฮ้ยอันนี้นะมันน่าจะใช่ purpose ของเรานะครับ ทีนี้ผมบอกเลยคือแบบฝึกหัดนี้จะไม่ได้ช่วยสร้างความชัดเจนให้เราแบบ100%แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบพูดเลยคือ มันจะเป็นกลิ่นให้เราเดินตามอะ่ะเหมือนเรากำลังหลงทางอยู่ แต่เราได้กลิ่นแล้วว่าเฮ้ยมาทางนี้น่าจะถูกนะ แล้วพอเราลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อสิ่งนี้กลิ่นมันจะยิ่งชัดขึ้น เหมือนเมื่อก่อนผมรู้ว่า purpose ของผมมาตลอดเลยคือผมอยากช่วยเหลือคน ตอนปี 2013 กับ 2014 ผมลงทุนเวลา 2 ปีเพื่อทำงานขาย เพราะว่าผมอยากได้skill งานขาย เพื่อช่วยเหลือคน ผมรู้ว่าถ้าสมมติผมผ่านอะไรยากๆ ผ่านอะไรที่กดดันแล้วก็ success มาได้ ผมจะมีประสบการณ์ที่จะช่วยเหลือคนได้ แล้วพอผมทำ2 ปีเสร็จ ผมเริ่มอิ่มตัวแล้ว ใจผมบอกว่าแบบ เริ่มอิ่มตัวแล้วต้อง move on แล้ว ผมก็ออกจากงาน โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร <laughs> นะครับ ผมไม่รู้เลยตอนนั้นว่าแบบอยากทำอะไร ผมออกจากงานเลย มีเงินเก็บตอนนั้น1.5 ล้านอะแต่ผมรู้ตลอดว่า purpose ของผมคือช่วยเหลือคน ผมก็เดินตามกลิ่น แล้วพอผมเดินตามกลิ่นเรื่อยผมก็เจอเฮ้ยเปิดเพจได้นี่หว่า ช่วยเหลือคนเรื่องจีบผู้หญิงได้นี่หว่า ผมก็ช่วยผลิตสื่อช่วยผู้ชายในการจีบผู้หญิงมา 2 ปีคือปี 2015 กับปี 2016 จนถึงตอนนี้ผมรู้สึกในตัวเองแล้วว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้ว หัวข้อนี้ผมมีคุณค่าบางอย่างที่จะสามารถมอบให้กับโลกได้มากกว่านี้ ผมก็เดินตามกลิ่น แล้วนี่คือวิธีการใช้ชีวิตของผมนะครับ ทีนี้concept ของ purpose คืออย่างนี้ purpose คือความต้องการในตัวเรา เหมือนเราเป็นคนขับรถ สิ่งที่เราทำในชีวิตคือพาหนะ พาหนะคือรถใช่ไหมครับ หรือรถเครื่องบินเรืออะไรก็ได้ ทีนี้ purpose เราอะ concept นี่คือ concept บางอย่างนะ คือเขาบอกว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่พาหนะในการใช้ชีวิตบน purpose ของเรา สามารถเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆ ตามอายุหรือตามประสบการณ์ของเรา นี่คือทำไมตอนแรกผมทำงานขาย ตอนนั้นงานขายคือพาหนะของผม แล้วต่อไปผมเปลี่ยนพาหนะของจากงานขายเป็นเปิดเพจสอนผู้ชายเรื่องจีบผู้หญิง แล้วตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนพาหนะของผมอีก ไม่ได้เปลี่ยนหรอก ผมจะขยายพาหนะของผม ให้ช่วยคนในหมู่มากได้มากขึ้นใช่ไหมครับ แต่คือสิ่งที่สังเกตเลยคือ purpose ของผมไม่ได้เปลี่ยน แต่พาหนะเปลี่ยนเรื่อยๆครับ และนี่คือ concept ที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ และหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้จริงๆนะครับ ทีนี้สำหรับผู้ชายที่สนใจหัวข้อนี้นะครับ ผมบอกเลยว่านี่แค่เป็นบางส่วนในคอร์สพลังงานลูกผู้ชาย ในคอร์สพลังงานลูกผู้ชายผมจะลงลึกมากกว่านี้ เรื่องการหา purpose ของเรา ผมจะปลอกเปลือกมากกว่านี้ แล้วก็การหาพาหนะในการใช้ชีวิตของเรา ผมจะให้ทุกคนกลิ่นชัดกว่านี้ หรือว่าการที่เราจะหนักแน่นในอารมณ์เราทำยังไงนะครับ หรือว่าเราจะใช้พลังงานเซ็กส์ยังไงให้ส่งเสริม purpose ของเรานะครับสำหรับผู้ชายที่สนใจพรุ่งนี้เวลา 9 โมงเช้าผมจะลงคลิปอธิบายเกี่ยวกับคอร์สนี้นะครับ ให้สำหรับคนที่อยากเห็นภาพหรือเข้าใจที่มาหรือสิ่งที่เราจะได้ในคอร์สนี้มากขึ้น ติดตามได้วันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ